กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ใน Minecraft ต่อสู้ครับไม่รู้ครับอ่านว่าอะไร อันนี้ผมก็ไม่ได้มาเล่นเป็นที่ตอนครับ ผมจะมาทดสอบเล่นครับ ว่า ถ้าผม ฮะ ไม่ยินเสียงอะไร อ๋อเสียงหมา ถ้าผมแบบว่าถ้าผมเล่น แล้วทำให้ท่านผู้ชมสนุก ถ้าสนุกก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะครับว่า จะให้ผมทำต่ออีกเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเป็นไงกัน อ่ะครับผมมาอีกแล้ว สายผมก็เป็นสายเดิมครับผมที่มีมรกตมาครับ อีก20วินาทีกว่าจะเข้าได้อีกก็ โอเคเข้ามาแล้วอยู่ตอนนี้อยู่ทีมเรดนะครับทีมแดง นี่อันเซิร์ฟนี้ก็สามารถทุบบล็อกไม้ได้นะครับ ให้ดูทีมมันมาเลย หนีก่อน คนหีบ โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห เมื่อกี้ เซิร์ฟนี้ผมก็ แบบว่าชนะมาหลายตาแล้วได้ diamond มาหลายครั้งแล้วแต่ผมอะอยากได้ แต่ผมอยากสมัครใหม่แล้วอยากได้สายนะครับเนี่ยสายเนี่ยเทสอะไรเนี่ยอยากได้สายนี้มาไม่ก็สายนี้ก็ได้ครับ เนี่ยสายนี้ผมเคยได้กับสาย ทั้งหมดที่ผมเคยได้สายคือสายนี้ แล้วก็สายธนูสายดาบเหล็กสายชุดเกราะ diamond สายนี้ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ แต่ตอนนี้ผมจุดมุ่งหมายคืออยากได้สายตรงนี้แล้วก็ไอ้ตัวนี้ผมรู้ผมเคยเห็นคนเจอแล้วครับสายเนี้ย มันคือวางระเบิด TNT แล้วจะมีไฟแช็กอยู่แล้ว เกรียนที่หมายเลยครับ เข้าไปเลยเนี่ยครับนี่คืออะไรไม่รู้ครับในสายเนี้ย อยู่ตอนแรกผมก็นึกว่าคืออะไร เฮ้ยกระโดด โอ้ไม่ทางเลยดีไม่ลง กระโดดเพิ่มมาเอาหีบแค่กล่องเดียวเทนั้นเราอยู่ทีมเขียวครับ มาใส่ชุดเกราะก่อน อันนี้ก็เหมือนกับ Hunger Games ครับแต่ว่ามันสามารถทุบบล็อกไม้ได้นะครับเนี่ย ดูครับมันสามารถทุบทุกอย่างได้ครับ เนี่ยมันทุบได้ครับ เราสามารถคราฟแล้วก็ได้ครับคือแบบว่า อันนี้ผมเพิ่งถ่ายครับถ่ายตั้งแต่เมื่อกี้นี้เลยครับ แต่เมื่อกี้เนี้ยผมถ่ายก็เกมเมื่อกี้นะแล้วก็มาถ่ายนี่ครับ ผ่านไม่แก่ไม่ไปกินทีอย่างเงี้ยแล้วยังไม่ได้ลงด้วย โอ้โหชุดเกราะ มาเลย ตึง ตึง ตึงตึงโอเค เอ๊ะหมวกมันมีแล้ว หมวกเป็นหมวกอ่อนด้วย ช่างมันครับมีคนเคยมาตรงนี้ครับ นั่นมันทีมอะไรทีมเขียวโอเคทีมเดียวกันครับ ฆ่ากันไม่ได้ครับ โอ้ทีมแดงมาแล้ว เลสจะเป็นเลสกับประเทศ อันนี้ผมก็แค่มาทดสอบเล่นเฉยๆนะครับถ้าใครอยากให้ผมเล่นก็เล่นนะครับ ก็คอมเมนต์บอกไว้นะว่า อยากให้เล่นอะไรนี้อย่างนี้ครับ อย่างที่ผมบอกเลย มารู้สึกว่ามันน่าจะมี2ตัว เปิดหีบก่อน หมวกมา ฆ่า ขวาเดมอนด้วยฮะ ขวาเดมอนจะตายจะตาย เราจะตายแล้วอีกทีนึงโอ้ โหอ่อนแล้วผม พอผมได้สายมรกตมาไม่ค่อยดีละ แต่ว่ามันยังไงอะ ไม่ดีเลย ไม่ชอบอะสายมรกตอะถ้าผมได้อย่างเงี้ยผมจะโคตร โคตรถึงโคตรไม่ชอบเลย ตอนนี้เราอยู่ทีมบูครับ ทีมน้ำเงินครับ นี่นะโอ้หีบ ทีมเงินครับใช่ไหมครับ หีบเยอะเลย แต่อาจจะมีของหัวแตก พอดีเลยครับ นี่ชุดเกาะมาถึงก็ได้ชุดเกาะพอดีเป๊ะ เนี่ยอันนี้คืออะไรไม่รู้อะ นี่ไง มันคืออะไร คืออะไรไม่รู้อะ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกครับ มันคืออะไรไม่รู้ ผมยังไม่รู้เลยว่าอันนี้มันคืออะไรมรกตอะไร มันใช้ไปทำอะไรกัน อาจจะมีไดมอนด์หลงเหลืออยู่ ก็เป็นได้ โอ้โหไม่เห็นมีสักอัน โอ้ ทุกคนได้ไดมอนด์ไปหมดแล้ว แต่อันนี้ดีนะครับเวลาเจอไดมอนด์ได้มาทีเดียวโคตรเยอะเลยครับก็เลย คนก็เลยได้ไดมอนด์ง่ายไงเห็นไหม น่ะ แบบว่ามาถึงมันก็แบบว่าไง ได้ไดมอนด์โคตรเยอะแหละเป็นก้าเป็น10อะ แต่เสื้อผ้าก็เกมได้ทีละหนึ่ง แถวนี้ให้มีวะ ให้ทีมแดงมา เออพอแล้วพอ ก็จะตายแล้วจะตายแล้วไปหาคนนั้นดีกว่า โอ๊ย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 อย่าเพิ่งโอ๊ย โอ๊ยช่วยหน่อย กินอาหารแป๊บ ไม่มีใครสังเกตแล้วมั้งผมอยู่ข้างบน ใช้ธนูยิงมันนี่แหละ โอเคตอนนี้ เราสามารถข้ามได้แล้ว เดี๋ยวกิชิกอมัน ปลาบูทองปลาบูทองจ๋ามานี่แล้ว โอ้ยเก็บผู้หญิงคนนั้นเหรอใช่ชุดเกราะละ ใช้นิติ ตายแล้วครับบร โอ้โห เบื่อ นี่ไงเอา นี่อันนี้แหละ อีก20วิอีกแป๊บนึงครับ มา มันใช้ยังไงอันเนี้ยยังงงอยู่เลย ไอทีมเลสไอทีมเราอยู่ทีมเลส ตอนนี้เราเจอกุยโอ้โห อะไรอะ ไม่กี่อะไร งงเลย อะไรของพี่นี้ งงเลยครับ บอกให้เซิร์ฟนี้ทำให้ผม ใครเล่นเซิร์ฟนี้นะครับ ต้องมีฝีมือเก่งขนาดนั้นไม่ควรไก่เหมือนผมครับ ทีม blue ครับทีม น้ำเงิน เนื้อ มา ใส่ชุดเกราะแปะแปะ อยากเจอ demon จังเลย เมื่อไหร่จะเจอ demon สักที เราก็ได้ ข้ามได้ ตอนนี้เราอ่อนมากเลยครับ แต่แม่พอผมไม่ได้ถ่ายคลิปแม่โคตรเก่งเลยแต่พอมาถ่ายคลิปโคตรอ่อนอะ ไม่รู้เป็นไรครับ นี่เอ้ยมีคนมามีคนมา โอ้ทีมเลยครับ สองคนเลย รีบไปแป๊บไปแป๊บไปไปไป ตอนนี้เราไม่มีจังหวะที่จะสู้ครับ เราต้องตามรอยตามหาที่มันวางไว้ครับ เผื่อจะไปเจออ๋อ อย่าบอกนะว่า อ๋อนี่ด่านเดิมอย่าบอกนะว่าที่มันพาไปอย่างเงี้ยอาจจะเจอทีมเลสก็ได้ เฮ้ยทีมน้ำเงินเฮ้ยทีมน้ำเงินเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนตามเรามา ช่วยด้วยช่วยด้วย ไม่มี diamond เลยสักอย่าง เร็วเร็ว diamond ขอสัก2 เม็ดก็ยังดี diamond ขอสัก2 เม็ด ขอสัก2 เม็ดก็ยังดีนะนาย โอ้นายไม่เฉลยนะนาย อันนี้ก็9 นาทีได้แล้ว โอ้ยไม่มีเลย อ้าว โอ้ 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 โอ้ยจำได้ผู้หญิงคนนี้ มันทำเราไม่เหรอ ไอ้ใช่ป่ะผู้หญิง ใช่ ไม่ใช่มั้งมันจะเป็นผู้ชายก็ได้มองไม่เห็นไม่ชัด พิมพ์ก่อน มีไทยไหม เหงาเหงาอยากหาคนคุยด้วย ไม่นะ อย่าบอกว่าโอเคมีแล้ว ยังไม่มีใครตอบเลย โอ้ไม่มีโอ้ diamond ก็ไม่เจออะไรก็ไม่เจอ คลิปนี้อาจจะไม่สนุกครับ iron เราไม่ต้องการ โอ้ยไหนๆก็ไม่มีใครแล้วโอ้ย เราจะจบคลิปนี้แล้วนะถ้าไม่มีจะไม่เจอ diamond หีต้นเยอะตั้งแยะไม่มี diamond สักอัน หีมันเปลี่ยนไปอ่ะ อาจจะมี diamond ก็ได้ เดี๋ยวต้องคาบหีบเอง โรดิวอาจจะเจอก็ได้นะตัดต้นไม้แล้วคาบหีบเอง ต้องตัดเป็น2 อัน แม่เมื่อกี้ได้เสียงอะไรเฮ้ยมีคนใต้มีคนใต้ มีคนใต้ใต้ ฆ่ามัน เฮ้ยไม่ได้ถุงเท้าเทพ ขอบคุณนะทีมแดง ได้หมวกกับรองเท้าแล้วมีอาวุธดีๆไหม ไม่มีเลย เฮ้ยอย่า อย่านะเรามีนี่นะ เฮ้ยกินอาหารกันดีกว่า ยาที่เป็นยา เออ ตายครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม อย่าลืมกดไลค์หรือกด Subscribe เพื่อ แล้วอย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆฟังด้วยนะผมงานนี้ก็ ลาไปก่อนครับผมบายเย่ นี่ หายไปไหนโอเคไปละ